ครับสวัสดีครับพ้อกันกับเศรษฐีบ้านนอกอีกนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้เศรษฐีก็มาตามเลขปู่ขุนนะครับ ปู่ขุนก็ให้ออกมาแล้วเป็นตัวเลขครับ ก็มาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับมักกะซื้อบ่มักกะผ่านครับผม ครับบ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับเบิ่งเอา เลขปู่กับเลขฝันนิมิตนะครับปู่ก็ให้มาสามตัวสองตัว ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาหาจับจองหาซื้อเอานะครับผม ปู่ก็ให้มาบนล่างพร้อมกันนะครับผม
อย่าติงอย่าติง ห้าแปดมันบ่เก่งเพิ่นสี่แปดดอกเดียวนี่
หนูซื้อไว้แล้วเด้อค่ะปู่สี่แปด
ห้าแปดเป็นร่อง
ซื้อไว้ซื้อเนาะ
ตัวละห้าหมื่น
ซื้อไว้ซื้อ
งวดนี้
สี่แปดห้าแปด
บานี้ จับคู่
หืม
อันนี้เป็นเลขตั้งหลักเลขเคียง
ตัวได้ล่ะ ยังไม่เห็นมันออกยี่เทียแปด
เลขวิน อืม
ห้าแปด
เธอมาเอาแมวน้ำปูแน่เขียน
มันมันสิควบข่อยเมื่อกี้นี่
มันจะกัดมันจะกัดอืม
บ่
ข่อยบ่กล้าบายแล้วบ่อยากไปหาหมอ
จะได้ไปฉีดยาขี้ข้านไปฉีดยาให้ จับคู่ศูนย์ศูนย์
สี่แปดก็เบิดมันบ่ เรียกผู้ใดปล่อยมาดัง สักใครแต่บ่ปล่อยว่าเลข
ศูนย์ศูนย์
นี่เจ้าของปล่อยออกก็ซื้อบ่ได้
อย่าติงอย่าติง
สัวตายมันเด้อ
เสียความดีให้เพิ่น ศูนย์สี่ ศูนย์หลายคักบ่ <laughs> ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ย่ำให้จับเรียกว่าจับมากวนยำ
นักกวนย่ำให้เลข
หนึ่งสอง
ศูนย์แปด อันเอาเลขให้ย่างนี้สูมือว่าคือตะกี้
หนึ่งสองหก นี่หนึ่งสองหนึ่ง สามหนึ่งเก้าเลย
สี่หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
ตัดมาทุกคลิปมานะหามาร่วมกันเลยเด้อนี่เด้อตัดทุกสูตรมาแล้ว
สองสองหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็อยู่แต่สองตัวนี่
สาม สองหก
สี่เจ็ด
สามหนึ่งเก้าสองสองหก
เรียกหลายๆสูตรมาลงตัวเดียวกันหมด
หนึ่งสองหกสี่
ครับ
สี่แปด
เออสามหนึ่งเก้า
สี่แปด
บ้านเลขที่เออบ้านเลขที่สามเก้าหนึ่ง
สี่เก้า
สามเก้า
อย่าว่าหลายเด้อมันเป็นบนล่าง
ครับ
ค่ะ
มีตัวกลมตัวร่องอยู่ดอก
ผม ครับ
มักกะจัดเอาบ่มักกะผ่านไปเอา
นั่งใด
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเก้า
เด็กวิ่งเขียนไว้นี่นะ มันบ่ตัวใหญ่ปานใดดอก
ไปหาไป
วิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วิ่ง
สุดละ สองร้อยเศร้า
ศูนย์
ไปละร้อยสิบ
กับสี่
ครับ
สองตัวนี้รูดได้เลยเด้อ
มาแต่ไกลเลยนะ
ค่ะ
ผู้ใดว่ามันเป็นเลขดับมันก็บ่ดับดอกเลขมันดับบ่เป็น
ตลอด เลขหัวนี่สี่สี่แปด
วิ่งศูนย์กับสี่ครับ
นี่สาม
แม่น
อ๋อครับ
ยิงศูนย์กับสี่ กลมเน้นกลมเด่น
นี่สี่แปดที่แปดเลขผมปล่อยเลยสี่แปด
เรียกมันมาแห้งสองสองตัว
เอาออกตัวนี้สิบ่หงายหลังกันเบิดบ่ปู่
ครับ
ง่ายก็จำเป็นปูเคย
ศูนย์ศูนย์
ปูเคยได้น้ำมันนะ
ผมก็มักอยู่ได้เลขตองวันนี้
เลขเลขเบิ้ลนี่คิดว่า
ครับเลขเบิ้ลเลขตอง
ปู่ซื้อ
พาอยาก
ปู่ซื้อแล้วบ่ศูนย์ศูนย์
ซื้อบ่ท่านซื้อแล้วสิซื้ออยู่นี่ สิสิจับสามตัว
แปดหานานี่บ่
ครับ
มันเคยถือมันอยู่เด้
แปดหานา
เลขตัวนี้
ผมผมสี่ใบ
แต่สมัยยังเป็นฆราวาสอยู่ ได้อยู่บูไนเขาจนว่าพิบาลนะ
ครับ
เลขตัวนี้
สี่ใบเลย
ครับ
มาบวชนี่ก็ได้เทื่อหนึ่งก็ได้
ครับ
หมดเลขตัวนี้
ค่ะ
ตอนมาเป็น ตอนมาบวชก็ได้เทื่อหนึ่งแล้ว นี่ได้ตัวนี้ตอนมาบวช อยู่บูไนก็ได้ตัวนี้ตั้งแต่ไปหาทำงานรับจ้างเป็น
ห้าศูนย์ศูนย์
ฆราวาสอยู่ ศูนย์
เจ้าของเงินเนี่ย
ศูนย์ สี่สาม
หมด
หึ
เอากัน
นั่นอยู่ทั้งรถ
ตัวนี้เป็นเลขนิมิตเด้อนี่เด้อ
ครับ
ศูนย์สี่สามนี่บ่ค่ะ
เขานิมิตแม่น
ครับ
เท่าไหร่หมดตัวเลย
เขานิมิตนำเขานิมิต ที่เขานิมิตมีสองตัวตัวนี้กับเขานิมิตคือกันนี่นี่
ครับ
ค่ะ
บ่สั่นบ่เอามันมาดิ
ผม ครับ
มันมาเขาเรียกเจ้าของคือกัน นิมิตนี่มีนิมิตอยู่สาม
เด็ก
สามตัว
แล้วบอก
อ่า
อ่า หกร้อยเลย
ศูนย์สี่สี่ เดี๋ยวตัวใดเขียนไปคันนิมิตสิบอกดอก
เจ็ดร้อยเก้า
แต่ว่าตัวนิมิตตัวนี้บ่ได้เอาลงให้จับเอาเด้อ
ค่ะ
คือว่าให้รูดซี่ไหมให้รูดซี่กับรูดศูนย์ไหม
เจ็ดสองศูนย์
ค่ะ
สาม ต่อสี่ใบหกร้อย
ศูนย์ สี่แปดตัวนี้ก็นิมิตคือกันเด้อนี่เด้อ
หกร้อยถูก
ครับ
ค่ะ
เด็กเขานิมิตคือกัน โอเค
สี่ใบ
ศูนย์ สี่เจ็ด
เพราะว่าเลขที่ใดก็สี่แม่งมากออกออกหนา
สี่เจ็ด
เจ็ดพันสาม
ศูนย์ สี่เก้า
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่เก้า
สี่เก้า
สี่แปด
ก็มันมี ให้ตัวเด็ดๆก็คือสองคู่นี่ล่ะ
แปดศูนย์กับสี่เก้านี่ครับ
ศูนย์แปดกับสี่เก้า
แม่น
อ๋อศูนย์แปดสี่เก้า
อันเป็นตัวรองมันบ่ปู่
ตัวร่องตัวร่อง
ศูนย์ห้า
แม่นแม่นตัวร่องหมดนี่ นี่แม่กลมนี่แม่สองกลมนี่แม่มันเด่นไหม
ค่ะ ศูนย์ศูนย์กับสี่แปดเนาะโอ้
ครับ
เออมันนี่ร่องนี่หมดนี่
ยออก คันออกสี่แปดนี่หนูสิได้อยู่หาหมื่นแต่ว่าคันออกศูนย์ศูนย์นี่หนูสิได้อยู่หงายหลัง
ได้ไงหลังเลยศูนย์ศูนย์
คันออกศูนย์ศูนย์นี่ได้
เอาก็
เอาอย่าสิคิดว่า
หงายหลัง
รีบซื้อไว้แล้วเนาะ
มันสิหงายหลังเด้อไปหาเอาเด้อ
เนาะปู
ลอตเตอรี่เพิ่นพายมาจัดเลยนี่
ครับได้ประมาทได้ศูนย์ศูนย์นี่
ประมาทมันบ่ได้มันมา
เออ
แต่ว่าอัน
ปู่ว่าเลขมันสิเบิ้ลนำแม่งเขานี่นะ
ครับผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
สายของหนูอยู่กรุงเทพเขาเจ้าก็ให้มาศูนย์ศูนย์ได้ปู่งวดนี้
นั่นล่ะจัดเลย
ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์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 สี่เพิ่นเพิ่นให้มาไหม
ปู่ว่าเลขสิเบิ้ลมันมันเข้านิมิตปู่แต่ว่าปู่บ่บอกว่ามันนิมิตวางในนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
สามนิมิต แล้วก็เป็นเลขตัวปู่
ครับ
ปู่ที่จัดซ้ำหน้าให้รูดซ้ำดิ
ครับผม
ระหว่างศูนย์กับสี่
ครับ
บ่เคยผิดมันสิผิดอยู่บ่หมดเนาะ
ครับ
แต่กี้เคยให้หมดสามตัวถูกป่งๆกันเนาะหมดแต่โดนแต่มัน
ถือตั้งแต่เที่ยแรกคุณ
เออ
ถือตั้งแต่คลิปแรกบัดที่นี่ปูลืม
บ่ได้ซื้อความ
งวดนั้นเนาะครับงวดนั้นปูลืมปูตัด
มันให้เต้าหัวปีเลย
ปูบ่อัน
บ่ได้มาตัดโค้งเลย
ปูบ่ให้ตัดนะครับ ปูลืมเขียนให้พ่อโค้งสุดท้ายแล้ว บัดได้แทบไปเขาตั้งแต่งวดแรกปูเลขสามตัวนะครับ ผมเอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมตัวเลขของ ปูขุนนะครับ
ผู้ขุนเลขผู้ขุน
โค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆไปน้ำกันนะครับ ผมในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับปลอดไหมครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ